อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 26 เมษายนนะครับ พศ 2564 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 18:12 น.นะครับ หรือ 6:12 นะครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้างงนะครับ ชุด 3 ต้น 500 นะครับ ก็ เดี๋ยวรอ คุณอะไรอ่ะ ไม่รู้จะรับหรือเปล่านะครับ รอลูกค้าเจ้าหนึ่ง จะรับหรือเปล่า จะโอนตังมาไหมนะครับ ก็ตีว่าโอนแล้วกันนะครับ ก็ชุด3ต้น500ของเมื่อเช้าหมดแล้ว ใบด่างก็มีชุดที่2กับชุดที่3นะครับ อยู่ไหน นี่ชุดที่3คืออันนี้ นะครับ นี่อันนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่2อยู่ไหน นี่ชุดที่2กับชุดที่3นะครับคืออันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีลูกค้ารับก็สวยๆแหละ สวยๆแหละนะครับ ชุดที่2กับชุดที่3ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับ แล้วก็ ต้นละ400นะครับ ก็ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3นี้ก็ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับ ใครรับ ต้นละ400ขอค่าส่งต้นละ60นะใครรับทั้ง3ต้นนี้ก็ขอ1,000 เดียวขอค่าส่ง100เดียวนะครับนี่ ก็ไปดูในคลิปเมื่อเช้าเลยนี่ก็ เป็นลูกไม้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี อะไรนะเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน1แล้วก็มีนี่ ที่เป็นใบด่างคลาสสิกแต่ตัวนี้เป็นชมพูคลาสสิกนะครับไม่ใช่ตัวใบด่างนะครับนี่ ครับก็เป็นไม้แบบ นานๆจะออกมาสักทีนึงนะครับ ก็มี1 2 3แล้วก็มีใบด่างคลาสสิกตัวนี้นี่ใบด่างคลาสสิก นะครับต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ก็ขาย500นะครับต้นนี้นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้แหละที่ยังไม่มีลูกค้ารับ แล้วก็มานำเสนออันนี้ นะครับ อันนี้เป็นไฉไลนี่เมื่อเช้าฝนตกดอกกำลังบานร่วงเลยนะครับ เป็นไฉไลต้นนี้ในกระถางปี๊บนะครับ แล้วก็เป็นต้นนี้ที่ลงขายเมื่อวันอาทิตย์หรือวันเสาร์เนาะ ที่ขาย4ต้นนี้ขายเหมา 2,000 เนี่ยนะครับนี่ นะครับ เป็นตอญี่ปุ่นนะครับ เป็นตอญี่ปุ่นเนี่ย4ต้นนี้ขายเหมา 2,000 ขอค่าส่ง200ใช่ไหม ยังไม่มีใครเอาไปเลย ผมจะถอนแล้วผมจะใช้พื้นที่ในการลงไม้เล็กนะครับ ก็วันนี้ใครรับไอ้4ต้นนี้นะครับ ต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะครับ ต้นที่3นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะแดงจักรพรรดิอ่ะแดงดำนะครับ แล้วอันนี้เป็นอะไรนะ อะไร อาทิตย์ทรงกฎแล้วก็นี้เป็นดอกตัวใหม่นะครับ อันนี้ดอกรุ่นใหม่ อันนี้เป็นไฉไล4ต้นนี้นะครับ ผมก็ขอ 2,000 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมจะส่งฟรีนะครับ ใครจะรับก็รับเลย เพราะว่าผมจะถอนขึ้นจะใช้พื้นที่ละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกสีชมพู ตัวใหม่นะครับ แล้วก็สีแดงตัวนี้นะครับ ก็เป็นดอกตัวใหม่ใหญ่ๆนี่ ตัวนี้ก็ขอขาย 5,000 บาทนะครับ เป็นตอ อาราบิคัมใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยก็คือไม้อาราบิคัมนี่พอเสียบไม้สีก็จะได้ทรงอย่างนี้ นะครับต้นนี้ก็นี่ครับเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแล้วก็มีสีชมพูกิ่งนี้มั้งสองกิ่งนี้หรือเปล่า ใช่ไหม จำไม่ได้ครับมันมี2สีในต้นเดียวอ่ะต้นเนี้ยแล้วก็มีสีต่อเป็น3สีด้วยต้นนี้จะมีรอยตรงนี้ หายดีแล้ว นะครับ ต้นนี้ก็ขอ 3,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็รับไปในกระถาง2ปี๊บนะ 3,000 บาทขอค่าส่ง300นะครับ ใครสนใจก็รับไปเลยนะครับก็มีรอยหน่อยนึงนะครับส่วน4ต้นนี้ก็ขาย 2,000 บาทจากเกี้ยครับขาย 2,000 บาท4ต้นขายเหมา แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยแล้วก็นี่ อาทิตย์ทรงกฎต้นนี้อยู่ในกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะครับก็จะดูกลายเป็นต้นเล็กไปเลยเพราะว่าไม่อยากยกกระถางออกก็เอากระถางมาวางที่เดิมเอากระถางเก่าออก ครับวางไปเลยนะครับนี่ เป็นอาทิตย์ทรงกฎนะครับเสียบแบบนี้นะครับเสียบแบบนี้กิ่งเสียบไม่ค่อยจะ เป็นเสียบ2อ่ะแต่พุ่มมันใหญ่ดีนะครับนี่ ตอนนี้ใครรับก็ ขอ1,000ขอ1,000ส่งให้ฟรีเลยผมอยากขายนี่ขอ1,000ส่งให้ฟรีนี่ใหญ่ๆสวยๆเลย นะครับอันนี้ก็เป็นดอกตัวใหม่นี่ดอกชมพูตัวใหม่ใหญ่ๆนะ นี่ส่วนพวกนี้ก็ <laughs> ลูกค้ารับแล้วลูกค้ารับแล้วนะครับต่อเป็นรอยแล้วก็ต่อตัวนู้นลูกค้ารับแล้วอันนี้ก็เหมือนกันนี่ ใครจะรับนี่ใครจะรับต้นนี้นี่ในกระถางปี๊บหนึ่งใหญ่ๆสวยๆนี่ไหม ใครจะเอานี่สองต้นนี้ขอ1,500นี่ยังไม่ได้ลงขายตอนแรกยังไม่ได้ลงขายจะผ่านนะก็ ใครจะเอาก็เอาเลยนี่สองต้นนี่ในกระถาง2ปี๊บนะ2ปี๊บก้นตื้นนี่ดอกตัวใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นเหลืองตัวใหม่นี่เป็นเหลืองตัวใหม่ นะครับดอกโดนฝนโดนนี่สองต้นเนี้ยขอ1,500นี่ขอค่าส่งมา100เดียวพอขายถูกๆเลยขายอยากขายแล้วเนี่ย แล้วก็ต้นใหญ่นี่ใครจะเอานี่ใครจะรับสั่งมาเลยชอบก็สั่งมานะครับสนใจแล้วก็อันนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับแล้วก็มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกที่พอที่จะปล่อยไปได้ก็ผมจะปล่อยเลยนะนี่ อันนี้ก็สวยนี่ใหญ่ๆเลยดอกกำลังจะมานี่ ใครจะรับนี่ ทุกนี่3ต้นนี้มา นี่มาเนี่ยเคยขายต้นละ800นี่ไม่ขายละ3ต้นนี้ขอ 2,000 ส่งฟรีมา นี่ง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับนี่ใหญ่ๆเลยนี่เต็มกระถางปี๊บนี่ไอ้อันนี้ครึ่งปี๊บนี่ใหญ่ๆอย่างนี้นะนี่ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ผมขายเหมาเลย3ต้น 2,000 ส่งฟรีมาท่านใดชอบก็ทักทายมานะครับนี่เอาไปเลี้ยงต่อเลยสีสวย ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็รับแล้วนะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับผมขายไม้เหมาเลยวันนี้ ขายไม้เหมาเลยนี่ไอ้ที่ผมบอกไว้เมื่อวานใช่ไหมวันซืนนี่ต้นนี้นะครับนี่1ต้นนี่กระถางใหญ่ๆนี่1ปี๊บนี่กระถางปี๊บเต็มๆนี่2ต้นนี่สีเหลืองตัวใหม่อันนี้สีแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะ แล้วก็อะไรนี่ใบด่างชมพูลีลานะครับ3ต้นแล้วก็อันนี้นี่ เพชรอีสานนี่ไม้เก่าๆเนี่ยเพชรอีสาน4ต้นเนี่ย2,000 2,000 นะครับ 2,000 ผมส่งให้ฟรีด้วยอ้าวนี่อยากขายแล้วใครจะเอาก็รับมาเลยนะครับนี่ง่ายๆขายกันง่ายๆนี่แหละเนี่ยครับเนี่ยก็ส่งให้ฟรีเลยอ่ะใหญ่ๆนี่ค่าส่งอ่ะ300แน่นอนนะครับนี่ใครจะรับก็มีอันเนี้ยแหละที่มานำเสนอ นะครับน้องลูกค้าก็รับแล้วแล้วก็มีต้นใหญ่นี่ใบด่างหินอ่อนต้นใหญ่ๆในกระถางปี๊บเนี่ย ก็ขาย 2,000 นะครับขอค่าส่งก็200นะครับนี่ก็มีใครชอบต้นไหนก็ทักทายมาแล้วกัน นะครับ ถ้าต่อราคากันก็ถ้าผมขายไหวผมก็ขายหมดอ่ะนี่ เนี่ยครับใครจะเอาเนี่ยต้นละ 5,000 บาทสวยๆนี่ใหญ่ๆ นะครับนี่ มาใครชอบก็สั่งมานะครับใครชอบเนี่ยดูดิเต็มโขดเต็มอย่างเงี้ยโขดเต็มหมดเลยไม่ได้ยกโชว์นะนี่ โขดเต็มๆนี่โขดเต็มๆกระถางนี่เลยดูดิเห็นไหม ดูไม้เป่งๆใหญ่ๆสวยๆเนี่ยดินดีสมบูรณ์เนี่ยดูดิ เนี่ย นะครับอันนี้ เสียบไม่ติด เดี๋ <laughs> ยวต้องมาไม่น่าจะทำแล้วครับเพราะว่าอย่างนี้ก็สวยแล้ว นู่นดูดิใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ ต้นละ 5,000 บาทนี่แดงอุดมทรัพย์ใหญ่ๆอย่างนั้นนั่นกระถาง60 เซนนั่นน่ะ นี่กระถาง2ปี๊บเนี่ยกระถางมันจะใหญ่กว่านี่ก็ใหญ่ๆเลยนี่ขายราคาเดิมเดี๋ยวขึ้นกระถาง80เนี่ยกระถาง วางอยู่นั่นรอให้พ้นเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดไปก่อนนะครับถึงจะทำเพราะว่ามันแรงมันไม่ค่อยมี นะครับนี่ใหญ่ๆเลยนะครับ ท่านใดชอบอันไหนต้นไหนก็ทักทายมาอันนี้ของคุณพี่สมพรไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่านะต้นนี้ นะครับของคุณพี่สมพรนะครับคุณพี่สมพรสั่งไว้แต่ไม่รู้จะรับหรือเปล่านะครับแล้วก็นี้ตัวดอกหอมนะครับนี่อยู่ในกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะครับก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่มีใครรับใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นเหลือง และเหลือง ราชันใช่ไหม ตัวนี้ผมจำไม่ได้เหลืองระฆังทองอันนี้เหลืองระฆังทองต้องดูบางที ดูใบก็เหมือนกันเกินนะครับนี่ ก็งงเหมือนกันบางทีนะครับบางทีผมก็ไม่ได้แม่นอะไรนักหนาหรอกเพราะว่าโอ้โหมันหลากหลายมากมันเป็น10-20 แบบอะครับผมก็แบบบางทีก็แบบต้องเดาเหมือนกันว่าประมาณนึง นะครับบางทีก็แบบถูกบางทีก็เดาผิดนะครับนี่ต้นนี้ก็สวยๆนี่เห็นไหม เนี่ยครับ 5,000 บาทสวยๆนี่เป็นดอกตัวใหม่เนี่ยโอ้โห หาที่ไหนได้เนี่ยทรงอย่างนี้อยู่ในกระถาง60นะ ก็ 5,000 บาทก่อค่าส่งก็400 บาทนะครับท่านใดชอบสนใจนี่ตัวเจ้าดอกดก เป็นยังไงนี่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ โอ้โหเบ่งเต็มที่เลยนี่ดู เนี่ยครับ ดูดอกสวยไหมเจ้าดอกดกอันนี้ไม่ได้เร่งนะไม่ได้เร่งนะคือให้ปุ๋ยขี้ไก่ นี่ดูแทงใบใหม่ นี่เจ้าดอกดกสวยๆเลยนะครับอยู่ในกระถาง60นะครับอันนี้ก็เป็นเพชรบ้านนานะครับต้นนี้ใครชอบใครสนใจก็ทักทายมา มีหลายแบบหลายอย่างนะครับไม้เหมา13ต้นพัน อุ้ยมันจะหมดแล้วไหมเนี่ยนี่เหลือแค่กระหย่อมเนี่ยครับนี่13ต้นพันนะครับค้าสีค้าลายค้าแบบค้าดอกนะครับใครชอบก็สั่งมาไม้เหมานะครับ13ต้นพันเนี่ยครับดอกมีมั่งไม่มีมั่งเนี่ยครับกิ่งจะสั้นสักหน่อยแต่โขดนี่รับประกันเรื่องโขดนะครับโขดใหญ่บึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยบางโตถนัดทำโขดนะครับกิ่งบางโตไม่ค่อยถนัด ก็คือต้องรอหน่อยกิ่งรอนาน กิ่งของบางโตจะทำไม้เล่นโขดให้ใหญ่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะเอาให้ดูเห็นเลย เนี่ยดูไม้6นิ้วดินี่ไม้กระถาง6นิ้วนะ นี่ไม้กระถาง8นิ้วดู กิ่งมันจะสั้นหน่อยนะครับเนี่ย นะครับนี่ ครับนี่ไม้กระถาง8 นิ้วก็จะได้แบบโขดใหญ่ๆอย่างนี้นี่โขดใหญ่ๆแต่กิ่งจะสั้นหน่อยเพราะว่า ยังไม่ได้รอบทำกิ่งเนี่ยได้รอบทำกิ่งแล้วแหละแต่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วแต่ต้องเปลี่ยนกระถางมันไม้มันใหญ่เร็วเพราะมันได้ฝนไปก็เลยขายออกเลยนะครับเนี่ยดู ใหญ่ๆเห็นไหมนี่ไซส์กระถาง8 นิ้วใหญ่มากนี่ไซส์กระถาง11เห็นไหม สวยๆใหญ่ๆอ่ะเต็มๆนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ ใบด่างก็มีต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นใหญ่อยู่ไหน ต้นกระถาง11 นิ้วนี่ใบด่างเนาะ ก็ขายกันราคาเนี่ยครับใบด่างนี่เลยต้นกระถาง11 นิ้วนะครับนี่ อยู่ตรงนี้ นะครับนี่ ก็ใครจะรับก็แต่มันยังไม่ใหญ่เต็มที่เท่าไหร่นะกิ่งก้านทรงก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็ขายต้นละ500ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะทยอย ถอนต้นไม้ส่งนะครับก็ไม้เหมารอหน่อยนะครับไม้เหมารอหน่อยเพราะว่า ยังเขาเรียกอะไรอ่ะ ยัง ดินยังแฉะแบะอยู่ก็คือถอนขึ้นมาก็ต้องรอหน่อยนะครับก็จะถอนเจ้าเล็กๆไปก่อนเพราะว่ามันง่ายกว่านะครับส่วนไม้เหมาต้องมารอต้องมาอะไรกันนิดนึงนะครับครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ